สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบานชื่นที่บ้านเราค่ะ บานชื่นนี่สดชื่นมากๆเลยนะคะ เป็นพันธุ์ดอกซ้อนค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่มากๆเลยดูสิ สีไหนก็สวยค่ะเพื่อนๆ มีสีแดง สีส้ม สีชมพูบานเย็นนะคะ สีเหลือง สีขาว แล้วก็จะมีพวกแบบว่าสีปูนสีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เยอะค่ะ เหลืองแล้วก็มีเหลืองอ่อนนะคะ มีเหลืองสดเหลืองอ่อนเหลืองส้ม อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวรอกันสักพักนะคะ เดี๋ยวพอเมล็ดแก่แล้วยุ่งจะเก็บเมล็ดขาย สนใจไหม เออ ขายนะ เพราะว่าตอนซื้อมายุ่งก็ซื้อเมล็ดมาเหมือนกัน นี่ซื้อเม็ดมาแล้วก็เอามาเพาะได้นะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนๆก็เอาไปเพาะได้เหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะเมล็ดดอกบานชื่นก็ทักกันเข้ามาไว้ก่อนได้เลยนะคะ ใน Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะ ดอกไม้ที่บ้านยุ่งโพสต์อยู่ในเพจไม้หัวดอกสวยนะคะ ใครสนใจนะคะ ดอกไม้สีสวยๆไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ แวะมาชื่นชมดอกไม้ด้วยกันก่อนนะคะ โอเค เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ เนี่ยพามาดูนี่ เนี่ยอันนี้เหมือนไส้ในมันจะเป็นแบบสีม่วงๆนิดๆนะ ดูสิ ดูจิดูจิเนี่ย นี่ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ